เดี๋ยว มา ลุย สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องสู่คู่สู่คนนะครับผม มาพ้อกับบ่าวแดงคือเก่าครับพี่น้อง กับเมนูแซ่บๆ คือเก่า มาพี่น้องมา มื้อนี้บ่สำบายนะครับผม คิดอยากซดก๋วยจั๊บน้องหมวยนะครับผม ก๋วยจั๊บพากิน ใครอยากกินอยากชิมก๋วยจั๊บน้องหมวย สูตรพิบูลนะครับผม มีพริกหน้า อันนี้เขาฮ้องพริกหน้านะครับพี่น้อง เป็นสูตรเฉพาะนะครับผม ของอำเภอพิบูลนะครับผม ถึงจะมี นี่ ใครอยากกินอยากชิมก็ทักมาได้นะครับผม ก๋วยจั๊บน้องหมวย อร่อยเด้อ แซ่บแฮงครับ นี่ ใส่เข้าไป พริกหน้ามันจะบ่เผ็ดนะครับผม แต่จะเพิ่มความหอม สีสัน นี่ อันนี้ก็เป็นพริกน้องหมวย อันนี้ก็เป็นพริก เขาฮ้องหยัง พริกคล้ายๆ พริกไอ้พริกเผาพริกหยังเฮาอะแหละ ที่ว่าเฮาใส่ให้มันเผ็ดนั่นแหละครับพี่น้อง นี่ เนี่ย น้องหมวยมีสองแบบเลย อันนี้พริกหน้า อันนี้พริกเผาที่เขาใส่เผ็ดๆ นะครับพี่น้อง บ่สบายครับ โอ้ เบิ่งเด้อ เดี๋ยว เบิ่งครับ เส้นสุดยอดนะครับผม แห่งความนุ่ม โอ้ เปื่อยไว้แล้วพี่น้องเอ้ย จะเปื่อยแฮงโพดแล้วนี่ครับ เพราะว่าบ่าวแดงกว่าจะได้กิน เส้นจะขาดจริงๆ เส้นมันต้องแบบว่าเหนียวกว่านี้ อันนี้เขาฮ้องมันเปื่อยแฮงครับ เปื่อยเกิน มา ลุย กว่ามันจะขาดไปหลายกว่านี้ โอ้ย เครื่องแบบจุกๆ ฮ้อน โลหิตไก่ หอม หอมพริกหน้า หัวไชเท้า พี่น้องคนใดที่ได้ก๋วยจั๊บน้องหมวยไปแล้ว อยากได้พริกหน้าเพิ่ม ก็สามารถเพิ่มได้นะครับผม นี่แหละก๋วยจั๊บพิบูล ที่มันแตกต่างหมู่ก็คือ มันจะมีพริกหน้า ที่อื่นจะไม่มีเด้อครับเด้อ จะมีเฉพาะที่นี่ที่เดียว ไหน ลองเท้าไก่ก่อน มา ลุย เปื่อยครับ อ๋อ เสียงเปลี่ยนเลยพี่น้องครับ <laughs> ช่วงนี้ มีหมูยอพร้อม หมูยออุบลนี่อร่อยมาก หอมพริกไทยดำด้วย พี่น้อง เท้าไก่ มา ลุย เบิ่ง ลองคอไก่ก่อน เปื่อยๆ แล้วครับ แซ่บ ได้แฮงครับ ซดร้อนๆ ยังได้แฮงพี่น้อง <laughs> อิหยังอันนี้ คือเป็นตาแซ่บแท้ โอ้ มีหัวเห็ดหลินจี่ <laughs> คัก เปื่อยแฮง ขาไก่นี่ครับ น้องหมวยถามว่าแซ่บบ่ แซ่บนะครับ ก๋วยจั๊บน้องหมวยแซ่บที่สุดแล้วพี่น้อง ก๋วยจั๊บน้องหมวยเนี่ย เป็นก๋วยจั๊บซองที่เป็นงานแฮนด์เมดนะครับ ไม่ได้ออกจากโรงงาน ผลิตเองทุกห่อทุกซองนะครับพี่น้อง ใครได้กินได้ชิม ล้วนแต่เป็นงานฝีมือนะครับพี่น้อง บ่แม่นงานเครื่องจักรนะครับ คนเป็นคนเฮ็ด คนเป็นคนชั่งน้ำหนัก เป็นคนชั่งขีด ชั่งกรัม ทุกสิ่งอย่างคนเฮ็ดทั้งเบิดนะครับพี่น้อง บางเทื่อออเดอร์น้องหมวย อาจจะรับวันนี้ อาจจะไม่ได้ส่งวันนี้ อาจจะรับวันนี้ส่งพรุ่งนี้แบบนี้นะครับพี่น้อง ก็ต้องของดีก็ต้องรอแหน่จักหน่อย เพราะว่าบางเทื่อก็บ่ทันนะครับ ครับ เหื่อออกแบบนี้ได้แฮงครับ มีเห็ดหอมพร้อมครับ อันนี้จะเป็นกระดูกหมูนะครับ ใส่กระดูกหมู พร้อมหมูเด้งก็มี สุดยอด โอ้โห สุดยอด โอ้โห ฮ้อนครับพี่น้อง บาดนี่ เอาให้มันได้นะนี่ ให้มันได้แบบนี้ ได้แฮง ได้แฮงครับ สดชื่น เหื่อมันออก หลังจากที่บ่สบายนอนถือคิงไข้อยู่นะครับผม เป็นหวัด มีน้ำมูกนะครับ ซดอีหยังฮ้อนๆ เข้าไป มันโล่งพี่น้อง มันโล่ง เหื่อออกแล้วมันได้แฮงนะครับ ใครอยากกินอยากชิมก๋วยจั๊บน้องหมวยนะครับผม ก็สามารถทักมาได้นะครับพี่น้อง ขอบบุญขอบคุณพี่น้องทุกคนทุกกำลังใจอีกครั้งหนึ่งนะครับผม แล้วก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องทางหนองคายเชียงรายนะครับ กะเบิ่งข่าวเบิ่งคราวตลอดนะครับ กะเป็นห่วงนะครับผม กะเป็นกำลังใจให้ ขอให้ผ่านพ้นนะครับผม วิกฤตน้ำท่วมไปไวๆ นะครับพี่น้อง บ่าวแดงก็ได้แต่ซ่อยเหลือนะครับผม ตามที่เจ้าของซ่อยเหลือได้นะครับผม เป็นกำลังใจให้พี่น้องทั้งสองจังหวัดนะครับผม ที่ได้รับผลกระทบน้ำท่วมอยู่ในตอนนี้นะครับผม กะสู้ๆ นะครับผม กะขอให้ผ่านพ้นไปไวๆ ฝากกดไลค์กดแชร์นำนะครับพี่น้อง สุดท้ายท้ายสุดฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม แค่นี้ก็ถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีที่สุดแล้วนะครับผม สำหรับบ่าวแดงเจอกันคลิปหน้าครับพี่น้อง คลิปนี้บ่าวแดงขอพี่น้องสุขภาพแข็งแรงเบิดสู่คู่สู่คนนะครับ นอนหลับก็ให้ได้เงินหมื่นนะครับพี่น้อง นอนตื่นก็ให้เงินหมื่นหายนะครับ ให้เงินแสนเงินล้านเข้ามาแทนที่ แบมือก็ให้ได้แก้วมณีโชติ โทษฮ้ายก็อย่าได้มาพานนะครับ ลาพี่ลาน้องไปเพียงส่ำนี้ก่อน เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้อง คลิปนี้สวัสดีครับ